ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องพี่ปีเพื่อนๆน้านาอา เพื่อนทุกคนมิตรรักของทิดโยคนซื่อยันเซอร์คนบ้าแล้วก็คนหล่อด้วยนะครับมาครับมาพบกับผมอีกแล้วมื้อนี้เราก็มากิน ข้าวกินข้าวครับข้าวเหนียว เป็นผสมแป้งนะครับทำมาแล้วก็เรียกว่าข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น หรือเรียกว่าขนมจีนนะครับเนาะ เหมือนเราก็ไม่มีน้ำเงี้ยวน้ำยาปลาไม่มีอะไรนะครับ นี่นี่นะครับ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นอุ้ยน้ำลายไหลของมันเป็นน้องโอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บแต่เนาะ ข้าวปุ้นครับข้าวปุ้น ลาด นี่ครับลาดน้ำแกงปลาสวายนะครับมาครับมาครับ โอ้แก้มในเม็ดกระถินเม็ดใหญ่ๆโอ้ยเสริมเสียม เสริมแคลเซียมบำรุงกระดูก บำรุงข้อบำรุงอ่อนนะครับข้อต่อบำรุงกระดูกอ่อนนะครับเม็ดมะกระถินก็มีคุณสรรพคุณประโยชน์ทางด้านนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันแซ่บมันนัวมันอร่อยอร่อยล้ำล้ำนะครับนะพ่อแม่พี่น้องมันเป็นแต่แซ่บแต่เนาะ มาเด้อครับมาครับมาครับพ่อแม่พี่น้องมาว่าหลายให้ ทิศนี้ของผมทิดโยก็มีเพียงเท่านี้นะครับมามามาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาแซ่บๆมากิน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 ขออนุญาตนะครับคนหล่อหิวแล้วคนหล่อหิวแล้ว นะครับมาครับมาครับพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกทิดโยเพิ่มความกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับแล้วก็ทานอาหารในตรงเวลาด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปนี้ก็ผมก็ลาไปก่อนนะครับขออนุญาตจดก่อนนะครับจัดก่อนนะครับหิวน้ำลายไหลอืมเป็นแซ่บแต่เนาะพี่น้องมาครับมาครับสวัสดีครับบ๊ายบาย